ใครมีอะไรจะบอกกันก็เชิญเลยนะครับศาลเมื่อกี้ศาลจังหวัดมาบอกแล้วมีเนื้อสดๆนะครับ
ท่านผบครับเชิญท่านที่เป็นของหน่วยงานกระทรวงยุติธรรมครับท่านผบฮะ ท่านผบเชิญทางนี้ครับทางนี้ดีกว่าฮะ
แต่ตอนนี้กลางสนาม
สาวสาว
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็ลุยอย่างเดียวครับหมายเลข 7
ท่านผอถูกไม่
VP อุดรครับได้บอลฝั่งขวาจับขวาโยนเข้าไป
ได้ข่าวว่าผอไปทางนี้ครับเลย
เลยไปนู่นไปทางวังสะพุงครับ ย้อนกลับมา
สวัสดีครับ
ยุติธรรมเร่งบอลหน่อยตอนนี้ โดนนำอยู่ 1-0 นะครับ ตามอยู่ 0-1 ยุติธรรม VP อุดร กรรมการเป่าให้เป็นลูก ได้ไป หน่วยงานไหนอยากจะบอกก็มาแจ้งได้นะครับ ตอนนี้ศาลจังหวัดบอกว่ามีซีด หมายเลข 7ครับ VP อุดรตอนนี้เรียกว่า บุกได้มากกว่านะครับ นี่ยุติธรรมอุดรก็ค่อยต่อบอลขึ้นมายังมีอีกผู้เล่นหลายท่านนะครับที่ยังไม่ลงสนามนะครับมาแล้วครับโยนเข้าฟากมาครับลุยขึ้นมา โอ้โห โถครับโถครับแหมเอาแล้วครับโดนตัดได้ 1-2 แหมจังหวะนี้มันก็ต้องล้ำหน้าอยู่แล้ว หมายเลข 6ครับ วางด้วยเท้าขวาแม่นด้วยครับแม่นด้วยเอาให้มาครับ30ไปเองครับโอ้โหนี่ผ่าน 1ผ่าน 2ขึ้นมาที่หมายเลข 7ครับมองหา เพื่อนหมาย 7ไปที่ตอง 7ครับ นะครับกรรมการไม่ว่าเลยครับแล้วก็โอ้โหสะดุดนิดหน่อยลังเลครับ ความลังเลใจเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่แน่นอน ครับ เชิญนะครับศาลจังหวัดมีเนื้อสดสดสดจากเขียง ยุติธรรมอุดร 13แม่วนซ้ายวนขวาครับ สกัดได้ นำไป เดี๋ยวตอนเย็นมีวงดนตรีด้วยนะครับ อุดรวาไรตี้35 นาที เดี๋ยวเวลาครึ่งนะครับจะมีแข่งขันกีฬามหาสนุก มีฟาวนะครับยุติธรรม ให้ตามช่อง ไปตามช่องครับ จากบอลมา กรรมการเป่าครับให้ลูกเลยเป่า
ทีมรวมยุติธรรม VIP นะฮะพี่เบนบอกว่าอัดฉีดลูกละ 5,000 นะฮะท่านผบ.ฮะท่านผอ.ฮะ ลูกละ 5,000 นะครับลูกละ 5,000
ยุติธรรมครับไหลมา เป็นดีครับ โดนตัดมาได้ที่หมายเลข 10 ของ VIP อุดรธานีนะครับ
เราได้ลูกละ 5,000 เราไป ติดสีแดงทีมสีเหลืองสัก 2,000 เราได้กำไร 3,000 ดีไหมฮะ <laughs> แจกตังค์คนละครึ่ง
ที่หมายเลข 2 7ครับให้มาจังหวะนี้สวยครับได้อยู่ หมายเลข11นะครับ โดนตัดกลับมาได้ครับ VIP ยุติธรรมมาแล้วครับ หลอกสวย ไหลมาติดผู้เล่นของ VIP อุดรครับได้อยู่หมายเลข10ไหลไป โดนเปลี่ยน กลับมาได้ครับ ผู้เล่นยังเหนียวแน่นนะครับยังไม่เปลี่ยนตัว13ครับไปเลยครับฝั่งซ้าย ตั้งป้อมแล้วครับคืนหลัง อยู่ที่ VIP อุดร ไม่มีผู้เล่นครับ เอาแล้วครับหลุดจังหวะนี้ครับหลุดเดียว
ทีมงาน
ออกมาท่านนี้ครับหมายเลข30
แก้มเรามาฮะ
แล้วก็โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านอาจารย์ดร.ประพันธ์โปรแกรมขวางครับ ท่านก็ทำหน้าที่ ผู้ประนีประนอมศาลแขวงนะครับ ท่านมาร่วมทุกปีนะครับ จากนั้นท่านยังเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนมัธยมเทศบาล6 จังหวัดอุดรธานีด้วยนะฮะ อยู่ที่ยุติธรรมอุดรนะครับ15ไหลมาครับ เข้าทางผู้รักษาประตูครับ
ผู้ใหญ่ไพโรจน์เต็มร้อยนะฮะไม่เคยเลื่อนให้ผมเลยนะฮะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับยุติธรรมให้มาโอ้โห13ได้ด้วยนะโอ้โห เอาละ ครับยิงตีเสมอได้แล้วนะครับ หมายเลข13นะครับทีมผู้เล่นของยุติธรรมนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับภาพรีเพลย์ก็คงจะตามมา
13นะครับได้แก
ไปสั่งห้อง่ไลน์ของแต่ละท่านกันเลยนะ
พันตำรวจโทเปรม เตรียมตัวนะครับสารวัตรสอบสวนเมืองอุดรธานีครับ
ตอนนี้นะครับสกอร์นะครับทีม VIP ของอุดรนะครับชนะทีม VIP
หมายเลข 13นะครับ
เมืองยุติธรรมนะครับเสมอกันที่1-1นะครับ
ซัดไปแล้วนะครับยิงไปแล้ว13หมายเลข10หมายเลข13นะครับทำให้ VP ตีขึ้นมาเป็น1-1แล้วนะครับ VP อุดรครับ เสมอกันแล้วนะ ครองบอลได้มากกว่านะครับ VP อุดรแต่ว่าจังหวะการทำประตูนั้น ก็ต้องบอกว่าก็ใกล้เคียงกันครับ ไหลมาจังหวะนี้เอาแล้วครับลุยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กลับมาครับยังได้อยู่เอาแล้วครับหมายเลข7สับไป30ยิงเองเลยครับเข้าซ้ายสับไกลข้ามคาน ยัง1-0นะครับฟุตบอลคู่พิเศษ หรือที่เรียกว่า VIP ครับในการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ระพี ปี 68 นะครับ 7 สิงหาคม นะครับ VP อุดรหมายเลข7ไหลจังหวะนี้โอ้โหได้ด้วยนะครับหมายเลข30โดนตัดไปก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับพี่เบนเสียไปแล้ว 5,000 นะฮะ เอา QR code มาสแกนอยู่นี่
3ครับผู้ทำประต
รอเปิดไก่ทีเดียว
ูตีเสมอ
โอเคฮะเดี๋ยวประกาศทีเดียวพี่เบนประกาศทีเดียว
หมายเลข 9ครับ
ไม่รออัตโนมัติ พอประกาศบอกว่าสีเหลืองได้ 2,000 สีน้ำเงินได้
โอ้โหไหลจังหวะนี้
3,000 นี่สีเหลืองปล่อยให้ยิงเลย ยังยอมมาได้นะฮะ
มีฟาวล์นะครับมาดูจังหวะนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นประตูได้เหมือนกันนะครับ แม่ ซัดเสาเลยครับ เปิดกำแพง ยังได้อยู่ที่หมายเลข9ครับสรัน 14 7ครับ คมเอกเอาแล้วครับยังได้อยู่ครับ ยกยาวมา
เอา เทคนิคสู้นะเอาแหมทนายวะ เอามาแช่ตรงนี้นะครับแช่ได้ไม่เป็นไร
บอลอยู่ที่ VIP อุดรครับ
ท่านทนายขอเพลงได้นะฮะอยากฟังเพลงอะไรขอได้นะ
หมายเลข 6
เราคิดไม่แพงนะ ไม่รู้ว่าเรา ตัวที่พื้นที่
ตามช่องนะครับ
เดี๋ยว
วาง
ขอเพลงนี้นะฮะ
ยาวๆมาครับ 15
คอนเสิร์ตสะอาดน้ำกัน6 ปีเพลง
เอาละครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ เดี๋ยวในช่วงพักเบรกจะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านกีฬาเฮฮามหาสนุกนะครับ